เดี๋ยววันนี้เราไปดูลูกกันลูกตื่นได้แล้ว ลูกไปไหนอ่ะ ลูกไปไหนไม่ชอบให้ฉันด่านะ เจอดีแน่ ชอบให้ฉันดูชอบให้ฉันอยู่เล่นให้ฉัน เนี่ย มาเล่น โอ้ยชอบไปเล่นกับเพื่อนทุกวันเลยเพื่อน รักเพื่อนมากเลย โอ้ยชอบให้ฉันไปตามอ่ะเนาะ มาแล้วนั่นไงลูกสาวตัวดี ลูก ลูกวันนี้แล้ว
มีอะไรเหรอแม่
วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
อ้าว คุณนหนูนึกว่าวันเสาร์
วัน วันนี้วันศุกร์ วันนี้ไปโรงเรียนค่ะ
หนูไม่อยากไปอ่ะหนูนึกว่าวันนี้วันเสาร์หนูมาเล่นกับเพื่อนแล้วหนูหนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นพรุ่งนี้ก็ได้หยุดยาวแล้วไป
ไม่เอาว่ะแม่
ได้หยุดยาวแล้วเดี๋ยวก็ได้หยุดยาว
ไม่เอานั่นรถชนเลยหนูไม่ไป
ไป
ตูดรถเบี้ยวเลย
รถเบี้ยวก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกลัว
หนูไม่ไปอ่ะหนูไม่อยากไป
ไป ไปเอ้ย
หนูไม่อยากไปโรงเรียนนะแม่
ไปจ้ะต้องไปเพราะวันนี้วันศุกร์ ไป
แม่ชอบบังคับลูกอีกแล้วแม่ไม่รักลูกเลย
รัก
ถ้าแม่รักลูกแม่ก็ไม่ต้องให้ลูกไปโรงเรียนสิ
ต้องไปจ้ะต้องไป ได้เจอได้เจอเพื่อนๆ
หนูไม่อยากไปอ่ะ
ได้เจอเพื่อนๆนะจะได้เจอเพื่อนๆ
แม่อ่ะหนูไม่อยากไปหนูอยากอยู่กับแม่ หนูอยากอยู่กับแม่
อยู่กับแม่ไม่ได้มันไม่มีใครอยู่บ้าน
หนูรักแม่
รักแม่ก็ต้องไปโรงเรียนสู้ๆ
หนูรักแม่หนูอยากอยู่กับแม่
ไปโรงเรียนสู้ๆ
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้วไปเร็วๆไปโรงเรียนถือกระเป๋าไปแล้ว
หนูอยากเล่นที่สวนสนุกกับเพื่อนนะ
ก็เพื่อนเขาเขาหยุดได้เพราะว่าเขาไม่สบาย
แต่หนูก็อยากหยุดนะหนูปวดหัวมากเลยตอนเนี้ย
แกล้งแกล้งแม่แม่ก็แม่รู้ทันว่าหนูหนูไม่ป่วยเนี่ยแม่จับหัวหนูแล้วหนูก็ไม่หัวหนูก็ไม่เห็นร้อนเลย
หนูตัวร้อนแม่บอกว่าหนูไม่ตัวร้อนอีกเหรอ
ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อนไปไปโรงเรียน
หนูไม่สบายเนี่ยหนูปวดหัวมากเลย
มันจะปวดได้ไงไม่ปวดหรอก ก็บอกไม่เห็น
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
ถึงโรงเรียนแล้วจ้า
ไม่เอา
เดี๋ยว
หนูอยากอยู่กับแม่ อือ
เดี๋ยวแม่ซื้อเค้กก่อน ซื้อเค้กก็ไปกินตอนเที่ยง
ไม่เอาหนูไม่อยากกินเค้ก
ก็ไม่ต้องกินจบ
อือ
เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้กัน
หนูไม่เอาดอกไม้ อือหนูอยากอยู่กับแม่
ซื้อดอกไม้เลยค่ะ
เอาดอกอะไรดีคะ
สีขาวสีเหลืองสีชมพูค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาตังไปค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ให้ไปแล้วค่ะตัง
แม่หนูอยู่กับแม่นะหนูหยุดอยู่บ้านกับแม่นะ
ไม่ได้
แต่หนูไม่สบายหนูปวดหัวมากเลย
ปวดหัวน้ำจันจะร้องไห้ได้ไหม
อือช่วยหนูด้วยหนูไม่อยากไปโรงเรียน
ไม่มีใครช่วยหรอก ไม่มีใครช่วยมาโรงเรียน
แม่ใจร้ายแม่ชอบบังคับให้ลูกไปโรงเรียน
ไปค่ะต้องไป
แม่ใจร้ายแม่ไม่รักลูกเลย
นั่นน่ะเขาก็แย่งขนมนั่นน่ะ
อือ
เนี่ยเพื่อนเขาวิ่งออกกำลังกาย
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
คุณครูขา มีเด็กไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ
ไม่ไปโรงเรียนไม่ได้นะหนูเป็นเด็กหนูต้องมาโรงเรียนทุกวันไม่เอาหนูจะกลับบ้าน
เดี๋ยวแม่มารับตอนเย็นนะเดี๋ยวเจอกันนะ
หนูอยากกลับบ้าน
บ๊ายบาย
อือ อือหนูไม่รักแม่แล้ว
คุณครูขา
ว่ายังไงล่ะคะคุณแม่
ขออนุญาตให้เด็กหยุดได้ไหมคะ
คุณแม่จะให้ลูกหยุดหนึ่งวันเหรอ ได้ค่ะ เย้ดีใจจังเลยได้กลับบ้านแล้วเย้ ได้หยุดแล้ว หนูกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านกันเถอะ ถึงบ้านแล้วยังคะคุณแม่
ยัง
หนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนก่อนไหม เราจะกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่พาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นก่อน
หนูอยากไปนอนเล่นเกมที่บ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนก่อน เพื่อนเขายังไม่กลับบ้าน นี่ถึงสนามเด็กเล่นแล้ว ลูกมาจริงเนี่ยถึงแล้ว
เล่นสวนสนุกไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า
ไม่ใช่สวนสนุก
หนูพูดผิดเฉยๆ
เพื่อนหนูนั่นน่ะ
เอาเพื่อนทำอะไรตรงนั้น
แล้วฉัน
เรากลับมาแล้ว
อ้าวเธอไปไหนมา
แม่จะให้เราไปโรงเรียนแต่เราไม่ยอมไป
อ้าวแล้วแม่ทำไง
แล้วก็อ้อนแม่ไง
เดี๋ยวแม่ให้หยุดให้หยุดหนูไม่ให้หยุด
แม่ให้หยุดแม่พามาเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วย
โอเค
วิวสนุกจังเลย
ไปวิ่งเขาวงกต
นี่เขาวงกตเหรอคุณแม่
นี่ไงเงิน
อู้ได้เงินด้วย
สิบบาท
ว้าวดีใจจังเลย
นี่เจอทางออกแล้ว
ไหนทางออกที่ไหนอะ
นี่
เย้ถึงทางออกแล
มัน้มีสองทางนี่ไง
ว
เดี๋ยวแม่จะทำอะไรให้ดูนะ
ทำอะไรเหรอคะ อุ้ยแม่ไต่นี่ได้ด้วยเหรอ
ได้
ระวังตกนะคุณแม่
ไม่ตกหรอกนี่
คุณแม่กลับบ้านเถอะหนูอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ ลูกหลุด
แม่ปล่อยหนูทำไมเนี่ย กลับบ้านเถอะหนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
อยากไปเล่นเกมใช่ไหมกันบ้าน่
ใช
ไม่ไม่มีกันบ้านเลยนะ
เย้กันบ้านก็ไม่มี
เล่นได้เลย
กลับไปเล่นเกมที่บ้านดีกว่า
เล่นเกมอะไรก็ได้ลูกเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวรอ
แม่ทำกับข้าวให้หนูกินอร่อยอร่อยเลยนะ
โอเคเดี๋ยววันนี้แม่ทำอามาหมี่ซุป ให้กิน
เหรอทำบะหมี่เหรอ
ใช่หนูอยากกินอะไรบอกแม่นะลูก
โอเคค่ะ แต่หนูอยากเล่นเกมแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยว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 ไปอาบน้ำแต่งตัวกินกินข้าวแล้วเล่นเกมนะลูก
โอเคค่ะ